ทั้งปีทั้งวงน้อง
ครับผม
มาซอยเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้
เบิ่งหลามาก่อนหมู่เลย
อ มาก่อนหมู่เลยพี่น้องผู้นี้ว่ามาก่อนหมู่ย้อนว่ามีมาไล่หลายเส้นด้านหน้าเวทีได้เลยจ้าติดขอบไปเลยติดขอบไปเลยเด้อขันว่ามาไล่หลายเด้อแสดงอยู่จังหวัดอะไรครับอยู่ที่ลานตลาดนัดบ้านจีนอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีสวัสดีพี่ดนด้วยนะจ๊ะ แดดดีขนาดครับเบิร์ดตอนนี้พี่น้องครับผมบ่มีฝนเลยพี่น้องครับผมมือนี้บ่ต้องตามหาฝนเลยพี่น้องแดดแห้งพี่น้องครับผมแดดดีๆตอนนี้แอดมินนาแหลมแล้วพี่น้องครับผมแสดงอยู่ไหนจ้าแสดงอยู่ที่ลานตลาดนัดบ้านจีดนะครับผมห่างจากบ้านพักหมอลำเราประมาณห่างจากบ้านพักเสียงหกประมาณสามโลพี่น้องครับผมบัตรหนางานร้อยหนึ่งบัตรกุปิดรอยี่สิบเก้าบาทพี่น้องครับผมรีบเร่งเร็วไวกดบัตรซื้อตั๋วเลยนะครับผมพี่น้องผู้ใดที่อยู่ไกลเด้อพี่น้องเด้อฝากออกมาปูสาดปูเสื้อพี่น้องครับผมตอนนี้ครับผมแม่แม่เฮาพากันเรือมาซองเบิงเหรอพี่น้องครับผมเดินดีๆพี่น้อง บ่ไม่ขี้ตมเด้อพี่น้องมีแต่หญ้าครับผมมีแต่หญ้าและกระดินทรายนะครับผมเพราะว่าสถานที่เฮาแบบว่าเตรียมการไว้ดีๆพี่น้อง นะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งหลังหาดอีกจักคราวหนึ่งก่อนพี่น้องบัดนี้ แม่ส่งเพจอลังการโชว์ค่ะทีมถึงมาไลฟ์สดเบอร์ใช่ครับผม เจอกันในค่ำคืนนี้นะครับผมเบิ่งพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้กลับมาแล้วพี่น้องครับผมหมอลำเฮากลับมาแล้วร้านค้าเฮาก็เริ่มมาลืมบึมบัมแล้วพี่น้องครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมขอบพระคุณที่ ให้การสนับสนุนลูกหลานเสียงวิหคอลังการโชว์เด้อพี่น้องเด้อนี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ พี่เนทกลับแล้วเหรอครับแอดพี่เนทอืมเบาเบอร์ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวต้องถามเบิ้งขึ้นนี่พี่น้องว่าซิมีเสื้อผ้ายังเด้อพี่น้อง ท่านรองยังอยู่บ่อเบิร์ดอยู่ครับผมอยู่ครับผมรอในกลุ่มแล้วครับเจอกันในกลุ่มนะครับผมเจอกันในกลุ่มนะครับผมค่ำคืนนี้เจอกันในกลุ่มเด้อพี่น้องเด้อคุณอาพี่น้องเบิ้ง ทีมจอทีมไฟนะครับผมทีมเวทีเรานะครับผมตอนนี้กำลัง เริ่มปฏิบัติการพี่น้องครับผม ประกอบเวทีเฮ้าให้สมบูรณ์แบบพี่น้องครับผมเครื่องเสียงดีดีพี่น้อง เครื่องเสียงดีมากทุกคนตามใจตึกๆเลยพี่น้องครับผมเมื่อแรกนี่พบและสัมผัส ไปพร้อมๆกันนะครับผมสำหรับหมอลำน้องใหม่ป้ายแดงหมอลำอลังการโชว์ฤดูกาลปีที่หนึ่งนะครับผม มาพบพ่อมาสัมผัส มาพบเจอไปพร้อมๆกันพี่น้องครับผม ในค่ำคืนนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณมากๆนะครับผมเดี๋ยวคืนนี้น่าจะมีกลุ่มเปิดด้วยนะครับผมกลุ่มเปิด ขายบัตรอีกรอบหนึ่งนะครับผมรอบค่ำนะครับพี่น้องครับผมก่อนที่จะทำการแสดงสด นะครับผม เต็มโชว์เต็มรูปแบบเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้พี่น้องเขาก็เริ่มออกมาปูสาดปูเสื้อแล้วครับผมเข้ารอแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมงานวันไหนครับวันนี้ครับผม งานวันนี้นะครับผมน้องอายมาถึงหรือยังครับยังครับผมน่าจะค่ำๆบุละพี่น้อง น่าจะตอนเย็นนะครับผมจักสี่เดินทางเข้ามาพี่น้องครับผมการแสดงเต็มรูปแบบสามทุ่มตรงโดยประมาณเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ ครับ จองหนาฮานเลย มาก่อนหมูพี่น้องนี่ ป้ามาจากสารคาม โกสุมพี่น้องโอ้บ้านน้องอายตัวนี้มาแต่โกสุมครับผม มาจองหนาฮานเลยพี่น้องนี่มาก่อนนางหนาเด้อพี่น้องเด้อ อย่า มาก่อนนางหนาแม่แม่เฮามาหอดแล้วพี่น้องครับผมมาจองหนาฮานเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณพี่น้องทางโกสุมพิสัยมหาสารคามบ้านอีหลาหน่อยกันละกันเด้อพี่น้องครับผมนี่พี่น้องบรรยากาศได้ดีพี่น้องบ่ต้องย่านฝนเด้อพี่น้องเด้อออกมาโลดพี่น้อง ออกมาเลยนะครับผมออกมาเลยพี่น้องครับผมสถานที่พร้อมมากนะครับผมหน้าฮ้านบ่มีขี้ตมพวกบ่ หน้าเวทีบ่มีขี้ตมพี่น้อง อันนี้หน้าเวทีบ่มีขี้ตมเด้อพี่น้องเด้อแม่รอหน้าจอเด้อลูกขอบพระคุณแม่ครับผมเจอกันหน้าจอนะครับผมแม่แม่ต่างแดนแม่แม่กทมนะครับผมแม่แม่ที่อยู่ทางไกลนะครับผมมาบ่ฮอดจอบ่ถึงเจอกันหน้าจอนะครับผมพี่น้องผู้ใดที่ยังบ่ซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทรับชมและสอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อส่วนพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้นะครับผมพี่น้องหนองหานพี่น้องกูเกี่ยวพี่น้องกุมภาวานะครับผมพี่น้องพื้นที่ใกล้เคียงบัตรหน้างานเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมบัตรหน้างานเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นพี่น้องครับผมอย่าลืมเดินทางมาให้กำลังแรงใจลูกหลานหมอลำอลังการโชว์คืนนี้เป็นปีแรกฤดูกาลแรกหมอลำหนองไม้ปลายแดงลูกหลานพี่น้องอุดรธานีคืนนี้มาพบมาสัมผัสไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อคอนเสิร์ตรูปแบบงานโชว์และเมื่อต่อกรตะนอขอนแก่นก่อนเต้ยมวนซืนโฮเซลตลอดสอดแจงพี่น้องครับผมปลอดฝนมื้อนี้ฟ้าแจ้งจางฟางพี่น้องเบิ่งภาพรุ่นเปลี่ยนใจฟ้าเปิดอาลาพี่น้องบ่คึมบ่ยั้งพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาเด้อ แชร์ให้แล้วจ้าจากระยองรอหน้าจอจ้า เจอกันหน้าจอนะครับผมแม่แม่เจอกันหน้าจอนะครับผมลูกเบิร์ดแม่อุ่นไปเสียงไม่หกอาจจะหมายเลขบัญชีใช่ นะแม่ทักไปเพจอลังการโชว์ใช่ไหมใช่ครับผมเป็นชื่อบัญชีบจกเสียงวิหกอลังการโชว์นะครับผมส่งไปที่เพจหมอลำอลังการโชว์นะครับผมพี่น้องครับผมส่งสลิปไปที่เพจหมอลำอลังการโชว์ด้วยพี่น้องเด้อนะครับผม แม่แม่ผู้ใดที่ส่งขอมาทางเพจหมอลำเสียงวิหกนะครับผมให้ส่งไปที่เพจหมอลำอลังการโชว์เลยนะครับผมเพื่อที่จะบ่เป็นการตกหล่นด้วยพี่น้องครับผมตอนนี้ในเพจหมอลำเสียงบูฮกะมีแม่แม่บางส่วนนะครับผมส่งเข้ามาทางนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากประชาสัมพันธ์ด้วยกันแล้วกันนะครับผมให้ส่งสลิปไปที่เพจหมอลำอลังการโชว์เท่านั้นนะครับผม สวัสดีค่ะลูกชายสวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะผมเจอกันหน้าจอค่ะเจอกันหน้าจอนะคะผมน้องธิดาลาวก็มาขึ้นด้วยใช่ไหมครับแอดใช่ครับผมคืนนี้มีน้องธิดาลาวด้วยนะคะผมมีเด้อพี่น้องเด้อมีน้องอาอายนะครับผมมีบอสนุกมีน้องธิดาลาวนะครับผมแล้วก็เสื้อผ้าอีกหลายๆอย่างพี่น้องครับผมคืนนี้ปฐมฤกษ์เปิดฟ้าไม่พี่น้องครับผมหมอลำอลังการโชว์ไปที่หนึ่งบอกเลยว่าปังแห้งพี่น้องครับผมมือแรงนี่บอสปอยไลท์พี่น้องครับผมมาพบและสัมผัสไปพร้อมๆกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนางงานหรือว่ากลุ่มปิดฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับผมตอนนี้ลำโพงของกลับมาแล้วพี่น้อง ลำโพงกำลังมาแล้วนะครับผมอยู่ใส่น้อมือนี้อยู่ที่ลานตลาดนัดคลองถมบ้านจีดนะครับผมอำเภอกูเกียวจังหวัดอุดรธานี อยากดูหลังเวทีครับเบิร์ดสวัสดีด้วยนะครับผมสวัสดีพี่สมบัติด้วยนะครับผมเจอกันหน้าจอจ้าเจอกันหน้าจอนะครับผมเอาพี่น้องครับผมเดี๋ยวบันนี้สิพาพี่น้องไปเลาะเบิง หลังห่านหลังเวที อีกจักรอบหนึ่งกันแล้วกันนะครับผมอ้าวมาอย่างทางนี่คือจอดโดนแท้ มึงพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่างานเขาบ่พี่น้อง เอฟ ซี บอสน้อยอยู่กำแพงเพชรขอบพระคุณหลายๆครับผมทักทายแม่ๆทางบ้านสู้หมอกสู้บอลเด้อพี่น้องเด้ออันนี้พี่สุดาสวัสดีครั
อันนี้แดนหญิงนะคะ
บผม แดนหญิงนะคร
ไม่บอักว่าแถวไหนให้ลุ้นเอง
บผม เอาให้ลุ้นเองคืนนี้ให้ลุ้นเองเด้อพี่น้องเด้อรู้สึกยังไงบ้างคืนนี้แม่
เอ อ รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะวันแรก
วันแรก
เหมือนเหมือนย้อนอดีตไปยี่สิบกว่าปี
มี
ที่เคยเป็นแดนเซอร์ครั้งแรกในชีวิต
มี วงนั้นคือวงหยัง
มิกใหม่ไทยอีสาน
อ๋อย
ออสบุญชัยริน
วัน อ๋อออดบุษลินพี่น้องครับผม
เด็กเด็กกลับมาอยู่แล้วเพิ่นอีกคือเก่า
ยี่สิบห้าปีต่อมาหวนกลับมาอยู่ด้วยกันอีกแล้ว
แม่ บ่มีทางไปแล้วก็ได้มีน้ำเบิด
บ่ไปทั้งไปแล้วก็อยู่เพิ่นนะครับผม
เพิ่นเลยมาเอาอยู่เพิ่นมา
เอาอยู่ยี่
จะมาไปเฮ็ดหน้าใหม่ในเด้อหน้าเฒ่าเพิ่นมา
ยี่สิบห้าปีเราย้อนไปซื้อวิแม่ไทยอีสาน
แม่จ้า
ผ่านมายี่สิบห้าปีขึ้นนี่ซื้อว่า
อลังการโชว์อลังการโชว์
อลังการโชว์ อลังการโชว์นี่
อลังการสมชื่อนะคะเราติดตามตอนเย็นขอัเวลาไป
คร บผม
อดูหนีก่อน
โอเคจ้าเจอกันหน้าจอนะจ้า
เออ
ขอให้ปลอดฝนนะคะขอบคุณหลายครับผมพี่น้องแดดแห้งๆพี่น้องตอนนี้ตอนไหนเนาะจะเป็นรถเครื่องวงอลังการโชว์โดยตรงเบิร์ดเดี๋ยว ออกงานไปก่อนพี่น้องครับผม ขอให้ปลอดฝนนะคะผมแม่ทักยังไม่เป็นแม่ใช้เสียงผมตลอดถ้าลูกชาวนาแบนนะ แม่อ่าค้นหาในในใน Facebook นะครับผมพิมพ์ไปว่า หมอลำอลังการโชว์เลยนะครับผมจะขึ้นแฟนเพจแม่แม่ก็ส่งสลิปนะครับผมไปที่เพจได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ยี่สิบสามตุลาเจอกันยโสธรเจอกันนะคะผมเจอกันด้วยพี่น้องเด้อมื้อนี้ยี่สิบเจ็ดกันยายนพี่น้องครับผมอลังการโชว์เปิดฤดูกาลส่วนวันที่สามตุลาคมเป็นเสียงวิหกนพศกรนะคะผมวงใหญ่เฮาส่วน วงสองคืนนี้อยู่ลานตลาดนัดบัญจีพี่น้องครับผมคืนนี้บัตรหน้างานเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของบริเวณคอตุ่มพี่น้องครับผมขนกระบะอุปกรณ์โชว์ต่างๆจะอยู่ตรงนี้ด้วยพี่น้องเด้อส่วนทางด้านนู้นนะครับผมจะเป็นในส่วนของเต็นท์ศิลปินนะครับผมเต็นท์ศิลปินละกะน้องๆได้เสื้อเฮาตอนอยู่ใต้ห่านพี่น้องครับผมฝนมาตกด้วยพี่น้องสู้ๆขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องเด้อนี่พี่น้องเมืองบรรยากาศ บรรยากาศหลังหาดหลังเวทีเฮาพี่น้องนี่ครับผม ฟ้าเปิดแล้วพี่น้องฟ้าแจ้งจางปังเลยพี่น้องบ่มีฝนบ่มีหยังพี่น้อง